หนึ่งสองสามสี่ห้าพระอาจารย์พระครูบริการหนูเพียรนะครับเพิ่งจะกลับจาก นะครับไปตลาดนะครับพร้อมด้วยญาติโยมนี่นะครับ ไปซื้อของเข้าโรงครัววัดบ้านเก่าบอนะครับนี่ เด้อนะครับมีแต่คนหนุ่มๆทั้งนั้นนะครับ คนหนุ่มๆกำลังดีๆนะครับไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีเข้าวัดบ้านเก่าบอนะครับนี่ พอขาวน้อยนะครับนี่ บ่ล้นรถปันใดเนาะเทียนี่เนาะ บ่ล้นรถปันใดเนาะของเนาะ สงสัยราคาจะเยอะนะครับนี่ ไข่นะครับ นี่นะครับพระอาจารย์พระครูนะครับเดินทางไป ซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับให้โยมนะครับเป็นทำหน้าที่ซื้อนะครับ ส่วนพระอาจารย์พระครูก็ไปดูแลนะครับ เนื่องจากญาติโยมถวายจตุปัจจัยไทยทานนะครับเป็นค่าภัตตาหารนะครับ มาที่วัดบ้านเก่าบอนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาก็มอบให้นะครับ มอบให้พระอาจารย์พระครูบริการหนูเพียรนะครับไปทำหน้าที่นะครับ ดูแลโรงครัวนะครับ กับทายกทายิกา ญาติโยมคุ้มวัดบ้านเกาบอนี่นะครับไปที่ตลาดเจริญศรีนะครับสิบห้าวันไปครั้งนะครับโดยเฉพาะวันที่สิบนี้นะครับจะมีบุญ วันก่อตั้งวัดบ้านเกาบอนะครับก็เลย ไปซื้อของมาเตรียมไว้เพื่อทำบุญนะครับ เด้อ ประมาณครั้งละ เจ็ดหมื่น บาทนะครับแต่มองดู สิ่งของไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นกล้วยนะครับเนี่ย กล้วย กระเช้าเอา ตะกร้านะครับ พระอาจารย์มหาอภิชาตินะครับผู้มีพลังมากนี่นะครับจะมาช่วยงานนะครับ ขอโทษขออภัยมันมืดนะครับ มืดไปนิดนึงนะครับเนี่ย เด้อ เดี๋ยวค่อยฟังรายละเอียดจากพระอาจารย์พระครูนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับนี่ นะครับ เมื่อเช้าถามว่าจะมาถึงเวลาเท่าไหร่นะครับอาจารย์พระครูก็บอกว่าประมาณบ่ายสามนี่นะครับ ทิดเบิ้มนะครับนี่ เจ้าหน้าที่เฮรัญญิกของวัดนะครับไปทำหน้าที่นะครับ หืมกล้วยห่อข้าวต้ม
นี่กล้วยสุกบาดนี้เฮ็ดจังไดต้ม
มันสิท่านเตีย
ครับต้มเอาบ่ยังมาห่อ
อันบ่มีกล้วยสุกในตลาด
ครับ
ก็เลยได้ซื้อกล้วย
เอากล้วยดิบมา
เอามาใส่วันที่สิบ โอ้ยตากแดดสิท่านบ่หรือครับฮึ
ครับพอละ แต่ว่าว่าพร้อมใส่มื้อใดก็ค่อยใส่ไป
จะว่าว่า
สุกยามใดยังใส่
เหลียวเบิ่งสีหน่วยมันนี่วันที่สิบนี้ไม่แน่ใจนะครับนี่
แต่ว่าถ้า ถ้าห่อข้าวต้มนี่ว่าซะว่า เฮ็ดจังได๋จึงสิได้กล้วยสุกห่อข้าวต้ม
เฮ็ดจังได๋ล่ะฮึ
เขาต้มเอาบ่ ต้มแล้วยังห่อข้าวต้มบ่
โอ้ย
เอาแก๊สมาใส่คือซุมื้อนี่เอาผ้าห่มคลุมไว้บาดนี้
มีมีโยมนะครับบอกว่าเอาแก๊สมาใส่นะครับ โอ้ย พระกระบงหูจักเด้อบานนี้มิตรสิทธาลอยอย่างเดียวนะ
ทุกทุกมือนี่เขาว่าใส่แก๊สแล้ว
เอาใส่ยังครับ
เขาเจ้ามีน้ำยาป้ายทวน
เอา
เออน้ำยาป้าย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 
พระอาจารย์พระครูบอกว่าใช้น้ำยาป้ายนะครับนี่ หลายอย่างมากประการนะครับ เนื่องจากพระอยู่ด้วยกันนะครับร้อย ร้อยกว่าๆนะครับ
ใจเย็นใจเย็น
วันพระที่ผ่านมานี่นะครับ
เป้ารีบหลายให้เก็บทีละอย่างนี่นี่เก็บตัวก่อน
ลงฟังพระปฏิโมกข์หนึ่งร้อยรูปนะครับแม่ขาวแม่ชีเกือบสี่สิบกว่าชีวิตนะครับก็เลย นี่นะครับอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับวัดบ้านเกาบอนะครับ คุณพ่อจันดีนะครับนี่
อ่าเดี๋ยวไปเมืองอยู่ในสวนนี่ว่าไม่เห็นอยู่เครื่อง
โยมพี่ชาย น้องชายของพระอาจารย์พระครูนะครับมาทำหน้าที่นะครับ ขับรถด้วยนะครับแล้วก็ ไปช่วยซื้อนะครับ พระอาจารย์มหาอภิชาตินะครับนี่ แล้วก็พวกขาวน้อยนะครับส่วนแม่ขาวแม่ชีอยู่ด้านในนะครับรอที่จะมาช่วยกัน
น้ำตาลแล้วมันขึ้นหล่อเลยครับเอาน้ำตาลกรวดน้ำตาลแล้วมันขึ้นหล่อ
เด้อกว่าจะเสร็จนะครับนี่
มันก็เยอะนะ ต้องจัดและ สะสม
น้ำตาลนะครับนี่ อันทางอุบลฝนตกดีคือบ้านเฮาบ่เนาะ
ตกแต่หมู่บ้านครับห้อยตกแต่หมู่บ้าน
ห้อยตกตั้งแต่ว่านเตรียม
บนบ่ปันเดมันตกอยู่นี่ครับปากข้างครับ
เอา
อยู่เลื่อมนั่นแต่ก็ ม่วงสามสิบนี่ครับ
อยู่เรื่องนะกระมวงสามสิบว่ามันฝ่าขาดลงเตียง
ครับ
บรรทาบ้านเฮาว่าแม่นเหี่ยวจักจัน
อาจารย์ขึ้นมาใส่น้ำกันไปครับอาจารย์ครับเอาขอขอตัวนี้มาใส่นี่ครับ
เอาไปในแบบ
ชุดชุดนี้เดียว ชุดด้วยกันครับชุดนี้ด้วยกันครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าครับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ อาจารย์พระครูบดิการหนูเพียรนะครับผู้ดูแลกัปปิยภูมิโรงครัวของวัดบ้านเกาบอนะครับ พาโยมนะครับ ที่เป็นไวยาวัจกร ของวัดนะครับ ไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับมาทำเป็น กับข้าวถวายพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับวัดบ้านเกาบอนะครับนี่ ปกติสิบห้าวันจะไปครั้งนะครับซื้อ นะครับของที่ตลาดเจริญศรีพวกกล้วยพวกผลไม้นะครับผักเนื้อนะครับ ส่วนผักพวกเนื้อต่างๆนะครับเนื้อหมู เนื้อปลานะครับไปที่ แมคโครโลตัสนู่นนะครับนี่ หลายอย่างมากประการนะครับ ส่วนข้าวสารตรงนี้พระเดชพระคุณจะแจกนะครับในวันที่ สิบนะครับสิบพฤษภาใกล้ๆนี่นะครับวันคล้ายวันเกิดของวัดนะครับ
อันนี้อันนี้พี่ไอ้ พี่ไอ้พี่ไอ้เอ้ย กล้องนี่ไปทั้งหุ่น
พวกเป็นผักนะครับนี่ ผักชีนะครับนี่มาพร้อมกับน้ำนะครับนี่ โยมพ่อจันดีนะครับ โยมทิดเบิ้มนะครับผู้ทำหน้าที่นะครับ ไปช่วยพระอาจารย์พระครูซื้อของนะครับที่ตลาดเจริญศรีนู่นนะครับ หรือญาติโยมถวายจตุปัจจัยนะครับเป็นค่าภัตตาหารค่าน้ำค่าไฟ นะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับก็มอบให้พระอาจารย์พระครู ใบดีกานุเพียรนะครับไปทำหน้าที่นะครับซื้อของ ที่ตลาดเจริญศรีนะครับพร้อมกับด้วยญาติโยมนี่นะครับ สามสี่ห้าคนนะครับไปด้วยกันนะครับ เด้อ
เผื่อเดี๋ยวของอยู่เยอะไปข้างหลังเลยครับ
ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เมื่อก่อนก็นึกว่า ภัตตาหารอะไรจะง่ายๆนะครับ แต่พอได้มีโอกาสมาถ่ายภาพนะครับกิจกรรมต่างๆของโรงครัวนะครับได้เห็นความเป็นไป ของวัดนะครับกว่าจะอยู่ฉันด้วยกันนะครับ เมื่อก่อนก็ไม่มากนะครับพระอยู่ด้วยกันพระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าออกมาใหม่ๆนะครับ สามสิบสองปีย้อนหลังกลับไปนะครับ ออกมาใหม่ๆอยู่ด้วยกันนี่ สิบกว่ารูปนะครับก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ พออยู่นานไปนานไปนะครับจาก สิบรูปก็เพิ่มมาเป็นสามสิบรูปนะครับสี่สิบรูป ห้าสิบรูปนะครับ พอเริ่มมาห้าสิบรูปนี่ไปจ่าย ซื้อของนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปทุกวันนะครับ เด้อมีช่วงที่กับผมอัตมภาพมาอยู่นี่นะครับ ได้ซื้อนะครับตู้แช่นะครับนี่ ตู้แช่เป็นที่เก็บพวกผักพวกผลไม้ เครื่องครัวต่างๆนะครับ ไม่นานนี้เองนะครับประมาณปี หกเจ็ดหกแปดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปดนี่นะครับ ตอนพระที่จำพรรษาอยู่ด้วยกัน ร้อยกว่ารูปนะครับ ปีมากที่สุดนี่ร้อยยี่สิบเจ็ดรูปนะครับ ส่วนพรรษาที่ผ่านมาร้อยเจ็ดรูปนะครับแม่ขาวแม่ชี ญาติโยมนะครับประมาณร้อยเอา สี่สิบกว่าชีวิตนะครับขอโทษขออภัยให้ข้อมูลผิดนะครับ
เครื่องเครื่องปรุงครับ
เครื่องปรุงแต่ง
เครื่องปรุงพวกซอสพ พวกที่อยู่พวกนั้นนะครับฝั่งขวาเนี่ยเอาฝั่งซ้ายก็ต้อง
ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเนี่ย
เอาฝั่งขวามือขวามือเอาอย่าหันแฟงพุ่นที่ล่ะเอาหน้าเขาไปที่ไหนหันฝั่งขวาทั้งนี้
เด้อ <laughs>
ถ้าเอาไปหมุนมันก็กลายเป็นฝั่งขวาทั้งคนทั้งที่ เออทั้งนี้ทั้งนี้เออ ทั้งนี้ส่วนกลาง ทั้งนั้นส่วนนั้นคนจะไปมักไอ้ ไอ้เนื้อราดหน้าหมูราดหน้า มีอะไรอีกบ้าง มีอะไรอีกบ้าง
ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
เดี๋ยวมึงกัน ยังไง หมดหรือยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ ครูบาอาจารย์และญาติโยมนะครับคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อกำลังลำเลียงนะครับผักผลไม้
เพราะว่าท่านนี่ต้องเรียก
ลงจากรถนะครับพระอาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนะครับพร้อมด้วยญาติโยมนี่นะครับคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อ ไปทำหน้าที่นะครับซื้อของเข้าโรงครัวนะครับนี่ เด้อนะครับ ประมาณสิบห้าวันไปครั้งนะครับ สิ่งของต่างๆนะครับค่อยฟัง จากพระอาจารย์พระครูนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ เนื่องจากอยู่ด้วยกันเยอะนะครับพระนะครับเฉพาะพระ วันพระที่ผ่านมานี่นะครับลงฟังพระปาฏิโมกข์ร้อย กว่ารูปนะครับ แม่ขาวแม่ชีสามสิบกว่าชีวิตเกือบสี่สิบชีวิตนะครับ ก็เลยแบบนี้นะครับญาติโยมถวาย ค่าภัตตาหารนะครับจตุปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารมานะครับพระเดชพระคุณหลวงตา ก็มอบให้พระอาจารย์พระครูบดีกานุเพียรนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเกาบอนะครับแผนกขับปิยภูมิลงครัวนะครับไปทำหน้าที่ซื้อของนะครับที่ตลาดเจริญศรีนู่นนะครับ แล้วก็มีพวกผัก ผลไม้นะครับแต่ว่ากล้วยได้แต่กล้วย ยังไม่สุกนะครับครั้งนี้นะครับ ปกติจะสุกเต็มที่นะครับนี่ อาจารย์มหาอภิชาตินะครับพร้อมโดยครูบาอาจารย์นะครับมาช่วย งานนะครับ พอยังวิ่งยากหลายบ่ได้ไปว่าที่นี่ฮะ
ครับมันยิ่งถ้าทำบาปครับ
ก็กำลังเฮ็ดบ้าน พ่อใหญ่วิ่งพ่อใหญ่จันดีนะครับพ่อใหญ่จันดีนี่ช่วยอยู่นะครับนี่ ไปได้อยู่นะครับโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับมาเมื่อไหร่ก็เจอนะครับ ช่วยงานอยู่เป็นประจำนะครับ บวบหอมนะครับนี่
บวบหอม
อาจารย์พระครูบอกว่าหน้าร้อนแบบนี้ผักผลไม้มันจะไม่ค่อยงามนะครับ เพิ่งจะมีฝน
แพงด้วย แต่ยังด ดีว่าเขาขายให้เราอยู่
ไม่งามแล้วยังไม่พอแพงด้วยนะครับ เด้อแต่โชคดีเขาขายให้นะครับ ไม่ไม่ได้งามยากเฉพาะผักผลไม้ที่ตลาดนะครับ เฉพาะปลูกไว้ที่วัดนี่ก็แทบจะไม่ขึ้นเลยนะครับ เด้อ มีมะม่วงอย่างเดียวนะครับที่ออกดอกออกผลนะครับนี่
ขาร่วมไปครับโอ้มีคาแล้ว
<laughs> ขามีแล้วตี
ไม่มีคาแล้ว
<laughs> เกี่ยวกันอยู่ที่ ส่วนผักนะครับแม่ค้าแม่ชีจะมาแยกออกก่อนนะครับแล้วค่อยตากให้แห้งนะครับ ไม่ใช่ตากให้แห้งนะครับนี่คัดออกก่อนนะครับ ซื้อมาจากตลาดแล้วยังไม่พอนะครับมาช่วยกันคัดแยกนะครับเอาส่วน เสียทิ้งนะครับส่วนดีไว้นะครับ <laughs> แต่ว่าทุกครั้งจะพูดว่าเอาส่วนเสียไว้เอาส่วนดีทิ้งนะครับวันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ เด้อ เก็บออกนะครับก่อนจะไปแช่ไว้ในตู้นะครับถ้าไม่งั้นแล้วมันจะเน่านะครับนี่
ของที่แพงที่สุดคือถั่วฝักยาวครับ
ไม่เสร็จ มันเพียงหย่อนเย่านี่บ่ <laughs> ถั่วก็ไม่อยากออกลูกเหมือนกันนะครับมันร้อนนะครับ
มันบ่มีแนวครับผม
เห็นโยมปลูกไว้ที่บ้านพลแพงนะไปบิณฑบาตเมื่อเช้านี้นะครับเนี่ย ไม่ออกลูกนะครับถั่วนะครับปลูกไว้มีแต่ใบนะครับมันร้อนเกินไปนะครับ ถั่วก็ไม่ทำงานนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนี่อาศัยพละกำลังแม่ขาวแม่ชีนะครับที่มา ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่นะครับพอปฏิบัติธรรมได้เต็มจิตเต็มใจนะครับ อยู่สบายแล้วก็มาช่วยกัน ทำงานที่โรงครัวนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับนี่ ตื่นมาตีสามก็เห็นไฟโรงครัวเปิดแล้วนะครับที่จริงเปิดแต่ก่อนตีสามนู่นนะครับ <laughs> จนถึงเย็นไปทำวัดสวดมนต์นะครับปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธินะครับ อยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ คงจะมีช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ตีสามนะครับ ช่วงพักนอกนั้นก็มาที่ครัวตลอดนะครับ
เรียกว่าเสือท้อเสือเสือแท้ เสือท้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาจริงแล้วนะครับเนี่ยขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีที่กับปิยภูมิโรงครัวนะครับช่วยกันคัดแยกนะครับ ผักผลไม้นะครับที่จะเข้าสู่ตู้นะครับ ห้องแช่นะครับ คัดส่วนดี เอาไว้นะครับส่วนที่เสียเอาทิ้งก่อนนะครับนี่ เด้อพระอาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนะครับพร้อมด้วยคณะนะครับ
อ๋อเรื่องไหนแล้วไม่หันออกจาก
ไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับ
สองสามคนแต่
ไอ้
บักตาเหลี่ยมแน่มันไปแน่ลูกหลานไปอีกคน
เอามาจากไหน
มันมาเล่นน้ำเน่นใหญ่นั่น
ห่วย
ไปว่าซั่นเมื่อเดี๋ยวนี้ว่าซั่น หามอีกเด็ดขาดหามโพมาอีก อาจจะเขามาเล่นวัดนี่เกิดประโยชน์หยังเลย
นี่นะครับนี่
มาวัดมันต้องได้ได้
มาซื้อของไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับพวกผักผลไม้นะครับ ส่วนพวกปลาพวกเนื้อนะครับไปที่ แมคโครโลตัสนะครับ สิบห้าวันไปครั้งนะครับ เยอะสุดที่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ เด้อช่วงนี้หน้าร้อนนะครับผักก็ไม่ค่อยออกมาเยอะนะครับ ดูจากถั่วฝักยาวนะครับมีแต่ลูกงอๆนะครับ พระอาจารย์พระครูว่าเขาขายให้ก็บุญแล้วนะครับ <laughs> เขาขายให้ก็บุญแล้วนะครับเพราะว่าปลูกที่วัดนี่อะไรก็จะไม่ขึ้นนะครับ
พูดพูดของแท้อยู่วัดพุ่น
ใส่ กล้วยบัว นี่นะครับของแท้นะครับนี่ของแท้นี่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ <laughs> เอา สุกก็สุกตั้งแต่เมื่อก่อนเหรอ กล้วยนะครับ โอ้ยสิได้สิได้เอาตัวนี้แล้วเฮ็ดกันข้าวห่อข้าวต้มขนมนี่ ของแท้ของวัดนะครับสุกแล้วนะครับฝีมือและผลงานพระอาจารย์พระคุณปลูกไว้รอดใดนี่ครับนี่ นะครับปลูกกล้วยออกลูกออกดอกอยู่นะครับนี่ นะครับ ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับมันมีส่วน ของข้าวนะครับ พวกปลาพวกเนื้อนะครับ โดยเฉพาะปลานะครับเมื่อก่อนเป็นไก่นะครับแต่ว่าค่อนข้างจะแพ้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนสภาพนะครับ นะครับแม่ครัวตัวหลักนะครับนี่เดินทางมาถึงแล้วนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับ กันนิกาเกตงามนะครับสมัยหน้าก็เลือกท่านด้วยนะครับเนี่ย <laughs> เอามีสมัยหน้าอยู่บ่เหรอ มีสมัยเดียวนี่ตี เอาไว้ชาติหน้าก็แล้วกันนะครับ <laughs> นะครับ มาทำหน้าที่ชำแหละปลานะครับเอาเกล็ดเอา นะครับของไม่ดีจากท้องปลาออกไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยเก็บใส่ตู้ไว้นะครับตู้แช่นะครับ พอจะปรุงเป็นภัตตาหารก็มานะครับนี่ เด้อนะครับมีชุดทำการเรียบร้อยนะครับ <laughs> แม่ยุพิน กาญจนรัตน์นะครับหลังจากไม่สบายตอนนี้แข็งแรงแล้วนะครับนี่ เด้อนะครับมาช่วยที่โรงครัวนี้นะครับนี่แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านก็บอกอีกหน่อยจะมาทายนะครับรอความพร้อมนิดนึงนะครับ นี่นะครับนี่ตรงล้างถ้วยล้างจานนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ตำส้มตำนะครับ หลายแผนกด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกัน เยอะนะครับ เมื่อก่อนก็ไม่รู้หน้าที่นะครับว่าทำอะไรบ้างแต่พอมาอยู่โรงครัวนานนะครับ โดยเฉพาะมาถ่ายภาพนี้นะครับภาพนิ่งบ้างภาพบางวิดีโอบ้างนะครับก็เลยได้เห็นความเป็นไป ของแม่ค้าแม่ชีญาติโยมนะครับครูบาอาจารย์นะครับ นี่นะครับนี่ <laughs> เหลือแต่ อารมณ์มาเกือบหมดแล้วนะครับนี่ เด้อ อยู่แบบนี้นะครับวัดบ้านเก่าบ่อ ญาติโยมที่นำภัตตาหารมาถวายนะครับจะได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นภัตตาหารก็เกิดจากโรงครัวนี่นะครับ ไม่ใช่จะอยู่ได้สะดวกสบายนะครับพออยู่ได้นะครับพออยู่พอฉันพอยังอัตภาพให้เป็นไปได้นะครับญาติโยมถวายปัจจัยมานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับก็มอบให้พระอาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนะครับเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสแผนกโรงครัวนะครับและก็โรงคัดแยกขยะนะครับทำหน้าที่ซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับ มาให้แม่ขาวแม่ชีที่วัดนี่นะครับปรุงถวายพระนะครับ เดี๋ยวจะค่อยออกมาเรื่อยๆนะครับมาช่วยกันเตรียมภัตตาหารนะครับ ไม่เสร็จง่ายนะครับนี่ คัดแยกบางส่วนออกนะครับส่วนที่ไม่ดี ส่วนที่ดีก็เก็บไว้นะครับนี่มันจะมีตู้แช่นะครับ ตู้แช่แบบนี้นะครับนี่ แต่ตอนนี้ปิดไว้นะครับนี่ เอามีคนอยู่นะครับขอโทษขออภัย ตู้แช่นะครับเก็บพวกนี้นะครับผักผลไม้ อันค่อยอยู่ได้นานนะครับสดได้นานนะครับเมื่อก่อนไม่มีนะครับมันลำบากนะครับ เด้อแต่พอพระภิกษุสงฆ์เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับร้อยกว่ารูปนี่นะครับ ก็เลยได้ทำแบบนี้นะครับ เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าพระภิกษุสงฆ์วัดบ้านกบนะครับมาช่วย งานที่โรงครัวนะครับคัดแยกผักผลไม้ต่างๆนะครับนี่แม่ขาวแม่ชีนี่นะครับพระอาจารย์พระครูบดิการนุเพียรนะครับผู้ดูแลกับปิยภูมิโรงครัวนะครับ ได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับอย่าวม ถวายจตุปัจจัยเป็นค่า ภัตตาหารมานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็มอบให้พระอาจารย์นะครับพระครูไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับ จากนั้นก็มาให้แม่ขาวแม่ชีนี่นะครับคัดแยกส่วนเสียออกนะครับเอาส่วนดีไว้นะครับ จากนั้นก็เก็บเข้าตู้แช่ไว้นะครับปรุงเป็นภัตตาหารถวายพระนะครับที่วัดบ้านเกาบอนี่นะครับนี่ เป็นประจำประจำนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับพวกผักพวกอะไรมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ มันไม่ค่อยงามนะครับ
แต่กล้วยก็บ่มีเลย
ราคา
กล้วยจากเคยเต็มที่ ไผเดียวนี่เฮ็ดจังปัง
กล้วยกับบ่มีคันกล้วยนี่ถือว่าง่ายที่สุดแล้วนะผลไม้ที่สุดเนาะ
บ่มีสุกอีกต่างหากนี่ก็บ่สุก
นะครับกล้วยก็ยังออกผลยากนะครับ โยมก็ไม่มีที่จำหน่ายเหมือนกันนะครับไม่นำมาจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวอากาศมันร้อนนะครับคงรอสิ้นเดือนพฤษภาคมนู่นนะครับ ค่อยจะมีผักผลไม้ออกมานะครับ
ผลไม้ ครับตัดตัดเอาตัดเป็นหวีครับ
ช่วงอากาศร้อนนะครับฝนตกก็จริงนะครับแต่ว่ามันตกใน
เอาถุงไว้เพิ่นห่อข้าวต้มมื้ออื่น
คนละที่กันนะครับอันนี้เป็นกล้วยของวัดนะครับนี่ปลูกอยู่หม่องใดครับต้นมันนี่ นะครับใกล้ๆสระนู่นนะครับนี่สุกแล้วนะครับ คงจะใช้นี่นะครับห่อข้าวต้มบุญ วันก่อตั้งวัดนะครับครบรอบสามสิบสองปีนะครับวันที่สิบพฤษภาคมนี้นะครับนี่
เอายามาป้ายเขาให้มันสุกมื้ออื่นสุก
<laughs> พระอาจารย์พระครูกำลังคิดแผนการนะครับที่จะทำให้กล้วยสุกนะครับ ถ้าไม่ป้ายยาก็คงจะต้มนะน้ำร้อนนะครับ
ถวายมาอยู่
มีสูตรมีสูตรทำให้สุกไว้ตีครับ
ครับเอากระจาพวกพระเจ้าป้ายพวกทุเรียนนี่นะ
โอ้
ไปสิบ่มกล้วยทุกมื้อก็บ่มีแก๊สเด้เขาเอายาตัวนั้นป้าย
ดนปะไดบานสุกบานป้ายแล้วนี่
มันก็สุกไว้พอควรแล้วก็สุกพร้อมกันอีกต่างหาก
โอ้ เด้อนะครับ พระอาจารย์ได้สูตรมานะครับ
สิไปลงได้อยู่บ่เย็นเนี่ย ฮะ
มันจะไปหารไปป่าวันนี้
เธอสิเอาลงได้อยู่บ่เฮียนเขาถึงอยู่บ่
เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ถึงอยู่บ่บ่เพื่อไป
โหระพานะครับนี่ โอ้ กะเพราบ่นี่ คนไม่เคยทำครัวนี่มันจะพลาดนะครับชื่อนะครับนี่
ติดอยู่กับว่างเงินอยู่
ไปใส่แกงปลาวะ ไปใส่ลาบ
สามารถเอาลงได้
ผัดกะเพราหัว นะครับเนื่องจากไม่เคยทำอาหารนะครับ รู้แต่อยู่บนจานอย่างเดียวนี่พูดอะไรผิดหมดนะครับ <laughs> เมื่อวานนี้ก็รอนะครับรอ ภัตตาหารเพลนะครับ <laughs> นะครับมันมี <laughs> โอ้ย ไม่รู้จะขำหรือจะ
ไปสี่ใบ สี่โมงห้าโมงได้
รอแล้วรออีกรอแล้วรออีกนะครับ ปรากฏว่ารถล้อนะครับยางแตกนะครับรถภัตตาหารมาไม่ถึง เด้อนะครับมันมีเหตุอยู่นะครับขอโทษขออภัยนะครับ ตอนแรกว่าจะฉันผัดไทยจานเดียวนะครับก็เลยไม่หวังน้ำบ่อหน้านะครับ <laughs> ก็เลยเพิ่มเป็นสองจานนะครับโชคดีไปนะครับ
เป็นจังไดครับเอ่อผัดไทยหมู่บ้านเนี่ย
โอ้สุดยอดครับ อร่อยครับไม่รู้แม่ครัวทำอร่อยหรือมันหิวกันแน่นะครับ <laughs> แจ็คสิว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บหรือมันจะของหิวก็บ่จักถ้า
เรื่องเมี่ยงบ่ครับเรื่องไหน
ถ้าที่ฟังหลวงตาเก่าอนุโมทนาสิแล้วเบิดซุอย่างโอ้ เด้อนะครับ กว่าจะได้ฉันนี่สองโมงกว่าๆเกือบสามโมงนะครับ ก็เลยคนหมดไปสองจานนะครับปกติจานเดียว
ผมว่าไข่เติบอยู่สิไปเอาไปถวายผมก็ถือว่าดีผมว่า
ผมว่ามันจนว่าไปซื้อมาแต่ร้านใดหุ่นเดียวนี้นะครับนี่นี่นะครับเจ้าของฝีมือก็นั่งอยู่แถวนี้นะครับนี่ยืนอยู่แถวนี้นะครับแม่ค้าแม่ชีนะครับ
พอดีมื้อนั้นมาเมืองข้าวสารก็เลยไปเห็นน้ำมันน่ะนะน้ำเฮ็ดผัดไทยก็เลยว่าเฮ็ดให้โยมเพิ่นได้บุญนำแหน่เพิ่นเพิ่นมาถวายน้ำหมู่ซั่นน่ะ
อ๋อ
เก้าเจ็ดร้อนนะ
ใบบ่ได้แท้มันดีเนาะน้ำมันนี่ตัวนี้ <laughs> โอ้ยกำลังจะชมคนทำนะครับ <laughs> เดี๋ยวสิว่ามีแต่น้ำบ่ลงกระทะก็บ่เสียคือเก่า
ถ้าปรุงฟังเว้าก็ใส่น้ำตาลแหน่ใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไปอีกแหน่เป็นสองอย่าง
ครับผม อันอันผมไปถ่ายยามมื้อเช้าเพิ่นว่าอันอันมีโยมมาถวายภัตตาหารก็เลยเฮ็ดผัดไทยว่าซั่นผมเข้าใจว่าเฮ็ดผัดไทยอยู่วัดเฮาถวายโยมเพิ่นก็สิมาจังซี่นะหมายถึงว่าเพิ่นเพิ่นเอาภัตตาหารมาก่อนจังซี่นะบานเห็นขึ้นโต๊ะแต่ยามมื้อเช้าเอ้ามันคนละแนวกันนะเด้มันจังใดจังใดเด้นี่ว่าซั่น <laughs> เลยฉันไปสองจาน <laughs> ก็เลย
ต้ม
มื้อนั้นเพี้ยนก็เลยแล้วไปเลยนะมัน
ผมต้มน้ำซุปสิเฮ็ดพอต้มแล้วผมเลยไม่เห็นก่อนผมก็เลยว่าเฮ็ดให้ได้บ่
อ๋อ ต้องใส่นะครับมันมีสูตรอยู่นะครับจะอร่อยไม่อร่อยเด้อนะครับไม่รู้เป็นไงฉันนั้นเป็นแปลกๆนะครับปกติจานเดียวก็แทบจะไม่หมดนะครับ <laughs> แต่เมื่อวานนี้สองจานนะครับ <laughs> โอ้ย
มื้อวันที่สิบนี่ร้านหน้ายอดผักจะทำเด้อ
โกแตมแวมโบมบอกครับราดหน้ายอดผักนะครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับภัตตาหารพิเศษนะครับพระอาจารย์พระครูพร้อมด้วยญาติพี่น้องนะครับนี่
ตอนเพลยังมีอีกตอนเพลยังอาหารจานเดียว
ราดหน้ายอดผักวันที่สิบเด้อนะครับผู้ใดใครก็ตามจะมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับทำบุญวันก่อตั้งวัดบ้านเก่าบ่อครบรอบสามสิบสองปีนะครับวันที่สิบพฤษภาคมนี้นะครับเนี่ยจะมีภัตตาหารพิเศษนะครับราดหน้ายอดผักนะครับเด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อน